ก็สวัสดีนะครับนะเช้านี้นะ ก็เดินสำรวจนะพื้นที่ป่านะครับ ก็ดูรังผึ้งมั่งนะ ดู แบบวิถีชาวบ้านนะครับนะรังมิ่มมั่งนะครับนะกุ้งหอยปูปลานะมดแดงมั่งนะ การที่จะเอาผึ้งวันนี้ก็จะสาธิตวิธีแบบฮาสนุกสนุกนะ ก็ โลกมันร้อนนะ คลายเครียดกันนะเดินออกป่าหา หน่อไม้นะหารังผึ้งนะหากบเขียดปูปลานะ ประทังชีวิตแล้วก็ สามารถที่จะเอามาขายได้นะครับนะ แต่การเอาผึ้งนี่คือเรา จะไม่ ใช้ไฟนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวผึ้งจะตายนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหมดนะ รังเสร็จปุ๊บเขาก็ทิ้งนะรังเราเราต้อง เอาอนุรักษ์ผึ้งไว้นะครับ พอเขาทำรังเสร็จนะเต็มเพื่อ แผ่เผ่าพันธุ์นะเราเราต้องเหลือไว้ถ้าเราไปเผา ใช้ไฟใช้อะไรเขาก็จะตายนะครับต้องตัดสดแล้วก็ซ่อนพรางนะครับนะ ธรรมดาหมีนี่กินผึ้งเขาก็จะใส่ชุดหมีนะครับนะ ของเราไม่มีชุดหมีนะก็เป็น ชุดหมาแทนแล้วกันนะครับวันนี้ อา <laughs> หากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปตัดสดๆให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะ ก็ ไปคนเดียวนะเดินเลาะป่านะคนชอบป่าเขานะ บางทีเดินต้นไม้เดินได้นะครับ <laughs> บางคนเขาบอกทำตัวลึกลับนะครับ แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นความสุขนะครับนะ คือเราจะไปเครียดมันนะครับนะ ในยุคนี้ก็ ทั้งโควงโควิดทั้งสงคงสงครามนะทั้งทั่วโลกนะ นะเราไปหาผึ้งนะ แล้วก็ ส่วนมากผมจะอนุรักษ์ไว้นะครับผึ้งนี่คือ ถ้าถ้าเราปลูกต้นมะม่วงอ่าปลูกผัก อ่าที่มีดอกมีอะไรเขาก็จะอ่า เป็นอ่าเกสรนะ มาตอม มากิน นะครับนะ ขยายพันธุ์นะเป็นพันธุ์ไม้ต่างๆไปเรื่อยนะครับ คือวิธีการเอาผึ้งนี่คือไม่อยากจะให้เผานะครับนะไม่อยากจะไม่ให้จุดไฟนะคือตัดสดๆนะครับ นั่นคือ เขาเขาไม่ทำอะไรเราหรอกนะครับนะเราขอเขานะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่ของผมนี่คือ ออกมาลักษณะฮาๆหน่อยนะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับนะ ก็ ให้พวกเราได้คลายเครียดกันนะถ้าใครชื่นชอบก็ ชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อสไตล์ผมก็สไตล์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับทักทายกันนะยาม เช้าสายๆนี้นะครับนะเดี๋ยว ท่องเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรนะครับ มีความสุขนะ เที่ยวห้างเที่ยวอะไรก็ เที่ยวมาเยอะแล้วนะทุกวันนี้ก็ โลกเยอะ นะ โลก ล้างด้วยโรค นะครับ ก็รักษาสุขภาพกันนะครับนะ เข้าป่าชมนกชมไม้กันนะครับ สวัสดีกันทักทายกัน นะก็ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับนะ นี่ก็ ไปหักกิ่งสดๆนะดึงลงมานะดึงฉีกออกจากกิ่งนี้นะครับนะ ก็นี่นี่น้ำผึ้งจะเต็มเต็มพิกัดหมดนะฮะ น้ำหวานฮะคือคือรังเขาแก่แล้วนะ นะเราเราถึงเอานะครับทีแรกเดิน ว่าจะเลยไปแล้วก็ มันมี อะไรที่ว่าโดนใจอะไรประมาณนี้นะก็มองเข้ามาเห็นปูอยู่ข้างหน้านะมันเป็นจอมปลวก ก็มองไปมองมาก็เอาเขาอยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็ เขาคงจะให้เรานะเรียกมา ก็ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่เจ้าทวดนะก็ ก็จะไปคั้นใส่ขวดไว้นะครับนะ ก็หน้านี้ก็ เข้าป่านะก็เดินเนี่ยแหละ ไม่มีอะไร ทำกันก็หาของป่านะ อย่าไปลักเล็กขโมยของ ขโมยน้อยขโมยใหญ่เขากันแล้วกันนะครับนะนะเข้าป่าไม่มีใครเขาว่านะ โอเคนะให้ให้ดูกันแล้วก็ก็จะทำเป็นวิถีชาวบ้านนะครับจับกุ้งจับหอยจับปูจับปลาอะไรนะเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้วคืนนี้ก็ อาจจะดักปลาใส่รอบใส่เบ็ดอะไรนะ ก็สนุก นี่ก็ แล้วก็หักสดๆนะครับหลังนี้นะเต็มแล้วจะจะย้ายแล้วนะก็หมดหน้ามันแล้วนะ ให้ดูกันแค่นี้นะครับ สวัสดีนะ นี่ก็อีกหนึ่งลังเท้าเร็ว โนตามพ่อมาเร็ว นะก็เจอแล้วมาขอปูนะ ให้ ให้เจอรังผึ้ง นะรังนี้แก่แล้วนะนะเดี๋ยวถ้าเลยไปก็นี่ก็คงจะย้ายเท้า ทีมงานของเรานี่เรา เจ้าขาวเจ้าแดงนะตามมานะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูกันเดี๋ยวอาจจะสูงนิดนึงเดี๋ยวผมก็คงจะเอื้อมไปนะข้างในไม่มีปูนะมีจอมปลวกอยู่นะก็ ตั้งกล้องให้นะ